ช่วงนี้ไปติดตามประเด็นข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นในรอบวันในชีพจรข่าวกันค่ะ
กรุงเทพมหานครเร่งสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนเรื่องชุมชนสีเขียวพร้อมเปิดชุมชนสงวนคำเขตหนองแขมต้นแบบการจัดการสิ่งแวดล้อมรองรับประชาคมอาเซียน สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยร่วมมือกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศ ถ่ายทอดผลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ให้ผู้กู้ยืมเงินสามารถนำไปต่อยอดเชิงพาณิชย์โดยเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการระบุประชาชนส่วนใหญ่พึงพอใจการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมช่วยให้เด็กมีความรู้อย่างต่อเนื่องพร้อมยืนยันจะเร่งพัฒนาการศึกษาทางไกลให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นและจะขยายโครงการให้ครอบคลุมทุกโรงเรียนทั่วประเทศภายในสองปี เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนเปิดงาน เอ ที ซี นิทัศน์ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีอรรถวิทย์พาณิชยการเพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้นักเรียนแสดงศักยภาพทางความรู้ความสามารถแสดงผลงานและแนะแนวอาชีพระยะสั้น เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาภาคเอกชนยืนยันเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีเร่งจัดเก็บภาษีโรงเรียนกวดวิชากว่า สองพัน แห่งทั่วประเทศเพื่อพัฒนาให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น กระทรวงสาธารณสุขเปิดตัวสารวัตรออนไลน์ตรวจสอบการบริการสุขภาพและการโฆษณาที่อวดอ้างสรรพคุณเกินความจริงในสื่อออนไลน์สร้างความมั่นใจแก่ผู้ใช้บริการและสามารถตรวจสอบได้ก่อนตัดสินใจเลือกสถานพยาบาล ประธานกลุ่มพุทธศาสนิกชนไทยเรียกร้องตำรวจกองปราบปรามตรวจสอบพฤติกรรมอดีตพระเกษมอาจินนสีโลเจ้าสำนักสงฆ์ป่าสามแยกอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ หลังลาสิกขาบทกรณีเสพเมถุนและปฏิบัติมิชอบ พระสุเทพประภากโรหรือนายสุเทพเทือกสุบรรณเบิกความคดีฟ้องนายธาริศเพ็งดิตอดีตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหมิ่นประมาทกล่าวหากรณีก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทนขณะที่ศาลอาญาไม่มีคำสั่งรับฟ้องเพราะอยู่ในขั้นตอนการไต่สวน